สวัสดีครับทุกคนเราอยู่กับ Undecember นะครับ หลังจากจบ Act ที่ สิบสอง แล้วเราจะมาทำการลงเสาเพื่อไต่เลเวลเสากันนะ เราจะลงเสาเพื่อฟาร์มหาของกันใช่ไหมครับ ใน patch ก่อนหน้านี้เราจะใช้ไอเทมบางอย่างเพื่อทำการอัพตัวของ map นะครับ map แต่ละ tier เพื่อที่จะได้เปอร์เซ็นต์ในการ drop ของเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าในปัจจุบันมันเปลี่ยนไปแล้ว เราจะต้องทำการลงการ์ดแต่ละ tier เพื่อรับแต้มนะครับ สามารถเข้ามาดูได้ที่ตรงสมุดตรงนี้นะ เขาจะบอกว่าแต่ละ tier ต้องผ่านอะไรบ้างอย่างน้อยนะครับ หนึ่ง ครั้ง เช่น tier สอง จะมีทั่วไป magic และ rare จะต้องปราบบอสของการ์ดแต่ละ tier พวกนี้อย่างน้อย หนึ่ง ครั้งนะครับ จะได้แต้มตัวนี้ไปนะ อันนี้เขียนไว้ สิบ แต้มนะครับ ตั้งแต่ tier หนึ่งถึง tier ห้า จะต้องลงการ์ดทั่วไป magic และ rare ผ่านอย่างน้อย หนึ่ง ครั้ง เพื่อรับแต้ม สิบ แต้มในแต่ละระดับ ตั้งแต่ tier หก ขึ้นไปจนถึง tier สิบ นะครับ จะต้องผ่านระดับ rare หรือการ์ดทองนั่นเองในเลเวลหนึ่ง เลเวลสาม และเลเวลห้า อย่างน้อย หนึ่ง ครั้งนะครับ ทีนี้ในแต่ละระดับมันจะมี tier สิบ เลเวลห้า เลเวลแปด และเลเวลสิบ ด้วย ตรงนี้ผมยังไม่รู้นะว่า การ์ดแต่ละใบจะมี tier สิบ ยังไง เราจะต้องอัพเองหรือว่าเราสามารถ drop ได้นะ ใครที่มีข้อมูลตรงนี้ก็สามารถคอมเมนต์แชร์ข้อมูลกันได้นะครับ เมื่อเราได้แต้มมาแล้ว เราจะมีแต้มรวมอยู่ตรงนี้นะ มุมซ้ายบนตรงนี้สามารถกดที่ตัวของแว่นขยายตัวนี้ได้ว่า เรามีแต้มสะสมเท่าไหร่ และเอฟเฟกต์สะสมในแต่ละอันมีอะไรบ้างนะ อย่าง สามร้อย แต้มก็จะได้โอกาส drop วัตถุดิบพัฒนา rune สามเปอร์เซ็นต์ หกร้อย แต้มก็พลังงานดำมืด สามเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็จะเก็บแต้มพวกนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ตันสุดอยู่ที่ เก้าพัน แต้มนะครับ ก็อย่าลืมเก็บแต้มตรงนี้กันด้วยนะ เพื่อที่จะมีโอกาสได้ของรางวัลที่ดีขึ้นจากการลงแมปกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ